เวลาลูกเราเนี่ยเห็นของใช้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันอาจจะเก่าแล้วหรือว่ามันอาจจะเล็กไปแล้ว แล้วเขาอยากจะได้ของใหม่นะ ส่วนเราที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อาจจะเห็นว่ามันก็ยังไม่ค่อยเก่ามาก อยากจะให้ลูกใช้มันไปก่อน ใส่มันไปก่อนเนี่ย ซึ่งประโยคนี้นะคะ ไก่เชื่อว่าใช้กันทุกบ้านแน่นอนค่ะ ถ้าเราอยากจะพูดว่าใส่มันไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ค่อยซื้อให้ใหม่นะคะ เราก็สามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า put it on for now I will buy a new one for you ใส่ไปก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ค่อยซื้อให้ใหม่ สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วถ้าใครได้ประโยคใหม่ๆไปใช้กับลูกนะคะ ก็อย่าลืมส่งอิโมจิที่เป็นรูปหัวใจสีเหลืองมาด้านล่างคอมเมนต์นี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันออกไป กดติดตามไก่ทั้ง สาม ช่องทางค่ะ Facebook YouTube สร้างลูกสองภาษาได้ง่ายๆ สไตล์ครูแม่ไก่ กดติดตามไก่ใน TikTok ด้วยนะคะ ครูแม่ไก่สอนลูกสองภาษาแบบง่ายๆค่ะ จะได้ไม่พลาดกับประโยคดีๆ คำศัพท์ดีๆ รวมถึงแรงบันดาลใจดีๆ ได้ใหม่ในคลิปหน้า เพราะไก่เชื่อว่ารากฐานภาษาของลูกเราจะแข็งแรง เราก็จะต้องเริ่มต้นจากที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ